ว้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วสวยไหมเอ่ยสวยแพ็คคู่ค่ะทุกคนถามเองตอบเองข้างหลังก็สวยนะคะข้างหลังก็สวยด้วยวันนี้ครูเดือนอยู่ไหนเอ่ยวันนี้ลงพื้นที่ขยายสาขานี่ค่ะจินจินบิวตี้นะคะจินจินบิวตี้สาขาอะไรเอ่ย
สาขาบิ๊กซีกาฬสินธุ์ค่ะ
บิ๊กซีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกคนสาวกาฬสินธุ์สวยบอสวย จอมแจมใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
อ่าน้องจอมแจมค่ะอ่าการันตีอีกสาขานะคะที่จินจินบิวตี้พนักงานสวยทุกคนบริการดีทุกคนมีหน้านะลูกค้าติดใจใครได้ซื้อกลับมาซื้อซ้ำทุกคนใครได้ใช้เพราะอะไรแม่ค้าสวย
ค่ะ ใช่ค่ะ จ้า
บริการดีใช่การันตีไหมน้องอายโบกมือ bye bye ด้วยสวยโอ้โหแต่ละคนรอยยิ้มพิมพ์ใจซะเหลือเกินนี่ค่ะจินจินบิวตี้นะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วยอ่าเดี๋ยวนะสวยใครเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดไม่เอ่ยอ่าบิ๊กซีเมื่อเช้าเป็นไงบ้างลูกค้าจับจ่ายใช้สอยเยอะไหม
เมื่อเช้าเยอะมากค่ะ แล้วก็มาเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ช่วงวันหยุดเทศกาลวันนี้ปีใหม่ไทยเออสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะใครเข้ามาแล้วอ่าเข้ามาสี่ร้อยลูกกระตาแล้วค่ะตอนนี้
จ้า
ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยใครที่อยู่ใกล้พื้นที่จินจินบิวตี้นะคะอ่ารายใหญ่ค่ะเป็นร้านเกี่ยวกับขายเกี่ยวกับอาหารเสริม
เครื่อง อาหารเสริมเครื่องสำอาง
และก็
ยี่ห้อดังๆตามเทรนเลยค่ะจ้า
อืมมาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ค่ะ
มีครบทุกอย่าง
จ้า
อ่าการันตีด้วยจากคนขายใช่จินจินบิวตี้ค่ะสาขาอ่าตอนนี้ก็อยู่ทั่วภาคอีสานนะคะทั่วภาคอีสานปังสุดเข้ามาแล้วอ่าเอาฝากแชร์ด้วยใครเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงกำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่บิ๊กซีนะคะอยู่ที่บิ๊กซีสาขาจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์ใครที่อยู่ใกล้เคียงพื้นใกล้พื้นที่เรามีสินค้าหลักของแบรนด์เราเองก็มีเนาะมีตัวไหนเอ่ยอ่าฝากแชร์วิดีโอด้วยอ่าน่ารักมากมายน้องอายเนาะอ่าสินค้าหลักของแบรนด์จินจินบิวตี้นะคะเป็นตัวไหนเอ่ย present ได้ลูก
มีมีหลายตัวมากนะคะ
อ่าตัวนี้คืออะไรบ้างเดี๋ยวพี่ช่วยถือไมค์สวัสดีค่ะโอ้ยท่านประธานเข้ามาสวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะหนูสวัสดีท่านประธานด้วยลูก
สวัสดีค่ะ
มาดามหนิงผู้หญิงยุคใหม่
สวัสดีทุกคนนะคะ
นี่แหละคือท่านประธานบริษัทสอไอสามปีนะคะสองร้อยล้านขายในออนไลน์
ค่ะ
ไม่ได้ยิง ad ไม่ได้ยิงเพจด้วยเห็นหรือยังนี่คือพลังทีมพลังออร์แกนิกนี่คือจิตตั้งต้นที่บอกว่าสอนคอร์สการตลาดออนไลน์ฟรีพรีเมียมทุกคอร์สจิตตั้งต้นของท่านคือเป็นคนบุรีรัมย์บ้านเฮานี่เด้เป็นคนบุรีรัมย์มหาเศรษฐีกับคนอีสานนี่แหละติดอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยนะระยะเวลาแค่สามปีอ่ะสองร้อยล้านน่ะ
จ้า ค่ะ
แม่แคทเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับท่านประธานบอกว่ายินดีต้อนรับค่ะอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะครูอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะ อ่าขอบพระคุณครูมากๆเลยยินดีต้อนรับอ่าหนู present ได้ลูกหนู present ได้สินค้าหลักของแบรนด์
ค่ะนี่ก็จะเป็นแบรนด์ของจินจินนะคะ ก็จะมีเซรั่มลาลิสค่ะ อันนี้ค่ะบำรุงเช้าเย็นได้นะคะสสารสกัดจากสมุนไพรนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมีครีมบำรุงเช้าเย็นจ้ะ อันนี้จะเป็นครีมบำรุงเช้าเย็นนะคะ ทาก่อนทากันแดดนะคะจ้ะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีครีมกันแดดค่ะ ของจินจินบิวตี้นะคะ
ครบเซตเท่าไหร่เอ่ย
ครบเซตอันนี้จะอยู่
พร้อมสวย
ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่เซตเท่า
ราคาไม่ถึงพัน
ค่ะ ไม่ไม่ถึงพันค่ะ
ก็สวยได้ อ่าได้เลยนะคะครบเซตทั้งกลางวันกลางคืนทั้งตัวเซรั่มด้วยโอเค
ค่ะ แล้วก็จะมีครีมตัวใหม่นะคะ อันนี้ออกมาใหม่นะคะ จะเป็นใช้เฉพาะกลางคืนค่ะ ตัวนี้
ใช้เฉพาะกลางคืนด้วยบำรุง
ค่ะ บำรุงค่ะ
อ่าครบเซตรวมแล้วก็ยังไม่ถึงพันอยู่ดี
ค่ะ
ก็สวยได้อ่าอันนี้คือสวยภายนอกสวยจากภายในอ่าก็มีแล้วนะคะสวยจากภายในก็มีกาแฟแม่มดอ่ะหนูเพิ่มเติมอะไรไหมเอ่ยลูก
ก็ฝากด้วยนะคะ ครีมแบรนด์จินจินบิวตี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามไอร้านของเราตามไอเพจร้านของเรานะคะ แล้วก็ทุกสาขาเลยนะคะ ในภาคอีสานนะคะ
อ่ายี่สิบสี่ตอนนี้เห็นอ่าบอสจินบอกว่ายี่สิบสี่สาขา
ค่ะ
ในโลตัสอ่าเทสโก้โลตัสโลตัสเอ็กเพรสแล้วก็บิ๊กซีแล้วก็พลาซ่าติดตามครูเดือนไว้ได้เลยนะคะทุกสาขาแลนด์มาร์คภาคอีสานรายใหญ่เจอแบรนด์จินจินบิวตี้ที่ไหนนี่คือเสิร์ฟพร้อมทุกอย่างสุขภาพและก็ความงามเข้ามาไม่ผิดหวังน้องๆหนูๆพนักงานทุกคนต้อนรับทุกคน
ค่ะ
present คือสามารถให้คำแนะนำมากกว่าการขายก็คือสามารถแนะนำลูกค้าได้นะคะสามารถแนะนำนั่นคือหัวใจหลักของงานบริการ
ค่ะ
หัวใจหลักของการขายก็คือเราได้มาช่วยคนเข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนโอเคมามามาขยับมาตรงนี้นิดนึงที่อยู่ใกล้กันเลยอย่างที่ครูเดือนบอกค่ะสวยจากภายในแล้วก็สวยจากภายนอกด้วยโค้ชซีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่อยู่กาฬสินธุ์นะคะนี่เลยกาแฟกาแฟชิมหรือยังเมื่อกี้ชิมแล้ว
ค่ะ ชิมแล้วค่ะ
รสชาติอร่อยไหมเอ่ย
รส เอ่อกาแฟจะกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เป็นรสชาติแบบออกกลมกล่อมคุณนะคะจ้ะกลมกล่อม
กลมกล่อมปกติตัวเองก็ทานกาแฟอยู่แล้ว
ทานอยู่ทานอยู่ค่ะจ้ะ
อ่า กลมกล่อมเลยหอมอร่อย
ค่ะ ค่ะกลิ่นกลิ่นแบบหอมหอมมาเลยนะคะ
อ่า เมื่อกี้พอตาพักกันส่งอยู่หันเห็นลูกค้ายืนอยู่นี่ปะ
จ้ะ
หอมกาแฟไปแล้วเออหอมกาแฟ
ค่ะ กลิ่นหอมมาเลยค่ะ
ใช่
ค่ะ
นี่แหละคือคอกาแฟเขาจะมาตามกลิ่น นี่คือสารสกัดทั้งหมดที่เป็นสมุนไพรนะคะเฉพาะราชาสมุนไพรจีนก็สี่ชนิดนะคะและก็สมุนไพรไทยทุกตัวย้ำว่าเป็นสารสกัดค่ะ
ค่ะ
ถ้าใครที่มีหน้าร้านนะคะเจ้าของร้านเจ้าของกิจการต้องการสินค้าที่มีคุณภาพนะคะเอาไปช่วยดูแลสุขภาพของลูกค้าคุณเนาะเพราะหัวใจของการทำธุรกิจก็คือลูกค้าลูกค้าประจำลูกค้าถาวรที่มีสุขภาพดีนำสินค้าคุณภาพไปขายไปวางจำหน่ายของร้านคุณนะคะนั่นคือการต่อยอดธุรกิจสำคัญที่สุดก็คือสินค้าคุณภาพการตลาดคุณภาพสินค้าคุณภาพและธุรกิจที่มีอนาคตสินค้ามีอนาคตสามารถช่วยยอดธุรกิจของคุณได้และที่สุดของที่สุดนะคะบริษัทแม่มดออนไลน์ของเราค่ะชื่อตามตรงเลยก็คือบริษัทแม่มดออนไลน์และณตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ในออนไลน์
ค่ะ
ใช่แล้วหนูคือเมื่อกี้จอมแจมบอกว่าปกติก็เคยไลฟ์สดใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออแต่ช่วงนี้ห่างหน่อยไม่เป็นไรเนี่ยการตลาดในออนไลน์หนูจอมจอมแจมมองว่าการตลาดออนไลน์เป็นยังไงเอาตามความรู้สึกของตัวเองเลยฝากบอกบอสจินด้วยที่จะพาเข้าออนไลน์ที่ครูเดือนพาเกริ่นเมื่อกี้รู้สึกยังไง
ก็คือ เพราะว่าเออ ปกติเนาะคือเป็น คือเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่าทุกคนเล่นออนไลน์กันเยอะแล้วก็พวก Facebook อะไร
แต่สั่งตำมะฮุงเขาก็สั่งในเออแกร็บฟู้ดไปส่งแล้วอืม
ค่ะ ก็คือเริ่มเริ่มมีแบบออนไลน์เยอะเยอะมากค่ะตอนนี้แล้วก็
ใช่
ก็คือถ้าเราจะขายของแบบออนไลน์มันก็ไม่แปลกนะคะมันก็ทุกคนจับโทรศัพท์อะไรอยู่แล้วขนาดเด็กๆก็ยังมีโทรศัพท์เล่นกันเนาะเขาก็รู้พวกส่วนมากลูกค้าของเราก็จะมีเป็นพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรแบบนี้ค่ะเขามาเขา
ใช่ อื ม
ค่ะเขาก็จะมาถามหาพวกแบรนด์แบรนด์นี้มีไหมคะแบบเหมือน ในออนไลน์ที่เขาดังๆกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะอีกรอบ ส่วนมากลูกค้าเป็นกลุ่มนักศึกษาเขาเดินมาเขาจะมาถามว่า
ค่ะ ใช่
อ่าตัวนี้ตัวนี้สินค้าตัวนี้ตัวนี้มีไหม
แบรนด์ดังค่ะแบรนด์ดังในพวก
คำว่ามีไหมแสดงบ้านน้องเขาหาข้อมูลมาก่อน
ใช่ค่ะ
เขาหาข้อมูลมาจากไหน
ค่ะ
จากโทรศัพท์เห็นหรือยังว่าการทำธุรกิจยุคนี้นะคะคำว่าออนไลน์ก็คือช่องทางการตลาดที่ให้ลูกค้าศึกษาสินค้าล่วงหน้า
ใช่ ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าลูกค้ารู้แล้วค่ะว่าสินค้าตรงไหนเขาปิดการขายตัวเองเรียบร้อยเขาต้องการเดินเข้ามาแค่มาหยิบจับสินค้า
ค่ะ
ในพื้นที่ใกล้เคียงใครที่มีหน้าร้านนะคะใครที่มีหน้าร้านคุณโชคดีมากโอกาสทองของคนที่มีหน้าร้านนะคะเอาการตลาดออนไลน์เอาทักษะการทำออนไลน์เอาเทคนิคกลยุทธ์ทางการตลาดกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์เอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณนะคะเอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณทักส่วนตัวครูเดือนมาบริษัทแม่มดออนไลน์ของเรานะคะเราเปิดตัวมาได้สามปีลูก
ค่ะ
สามปีสร้างยอดธุรกิจทะลุไปถึงสองร้อยล้านบาทอาจารย์เอสวัสดีค่ะเทรนเนอร์ค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
เป็นบอร์ดบริหารสูงสุดของบริษัทแม่มดออนไลน์นี่ค่ะตอนนี้อ๋อขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์เอฝากฝากแชร์ด้วยนะคะฝากแชร์ด้วยค่ะ พดุงพันธ์ใครนะสาขาที่ไหนนะพดุงพันธ์ดีลเลอร์หลอด เอ่อจินจินบิวตี้เหมือนกัน
ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ลงเพจเพจเพจของจินจินด้วยนะคะฝากลบฝากแชร์ด้วยนะอ่าทีนี้ เมื่อกี้อ่านิดนึงที่บอกว่าที่จำแจมบอกว่าเวลาลูกค้าคำว่าสินค้ากระแส
ค่ะ
อ่าเข้ามาจับจ่ายซื้อได้ที่จินจินบิวตี้ทุกสาขาคำว่าสินค้ากระแสนี้แหละค่ะนั่นก็คือลูกค้าหาข้อมูลมาแล้ว ดังมาก
ค่ะดังมาก
ใน อ่ะ
TikTok
ใน TikTok นี่คือสื่อโซเชียลมีเดียนั่นคือเขาเรียกว่าช่องทางการตลาดลูกค้ามีเป้าหมายแล้วว่าจะเข้ามาซื้อครีมตัวนี้จะเข้ามาซื้ออาหารเสริมตัวนี้จะเข้ามาซื้อสินค้าตัวนี้ลูกค้าไปดูรีวิวเรียบร้อย
ค่ะ
ถูกต้องไหมนั่นก็คือลูกค้าไปศึกษาข้อมูลจากโซเชียลมาก่อน
ค่ะ
ลูกค้าแค่จะมาจับซื้อที่ไหนใกล้บ้านท่านโอเคไหมนั่นคือเจ้าของร้านเจ้าของกิจการมองออกแล้วใช่ไหมคะว่ายุคนี้ออนไลน์และออฟไลน์เท่านั้นทำควบคู่ก่อนหน้านี้เวลาคุณจะไปเป็นเจ้าของสื่อทีวี จ้างดาราจ้างสาวอ่ำมากินกาแฟอ่าไม่จ้างสาวอ่ำมากินมาม่าเนาะลูกสาวอ่ำแล้วก็สิมากินผู้แต่งตัวสวยๆมากินมาม่ามาสดมาม่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืม
พอสาวอ่ำแล้วกินแล้วๆแล้วก็สิบอกว่าอังใด แล้วก็สิบอกว่าหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าช่องทางการตลาดอยู่บนโลกออนไลน์ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคนใหม่นะคะโอ้โหโรยหัวใจมาด้วยฝากแชร์ด้วยนะคะใครเอ่ยใครเอ่ยเพื่อน
เพื่อน เพื่อนใน Facebook ค่ะพี่
เพื่อนใน
ค่ะพี่ที่ทำงานเก่า
อ๋อมามาฝากแชร์ด้วยนะคะโรยหัวใจมาด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะจอมแจมสวยบ่จอมแจมสวยบ่อ่ามามาต่อนิดนึง เมื่อกี้ที่บอกว่าเวลาสาวอ่ำเนาะแล้วค่าตัวดาราพรีเซนเตอร์ เนาะค่าตัวนะคะเจ้าของร้านเจ้าของกิจการนะคะนักธุรกิจค่ะนักธุรกิจเจ้าของแบรนด์นะคะเวลาคุณจะซื้อช่องโฆษณาอ่าอย่างอย่างค่าตัวดาราเราก็รู้อยู่แล้วแล้วค่าตัวดาราทุกอย่างก็ต้องบวกเข้าไปในตัวสินค้าถูกต้องไหมค่าใช้จ่ายค่าการตลาดเขาเรียกว่าค่าการตลาดก็ต้องบวกเข้าไปอยู่ในตัวสินค้าและเอาไปฝาก shelf อยู่ที่เซเว่นหรือว่าช่องทางไหนที่เอาไปฝาก shelf นะคะมีค่าเช่า shelf ทุกอย่างเขาเรียกว่าค่าการตลาดก็ต้องบวกแฝงเข้าไปในตัวสินค้าการที่ใครจะได้พื้นที่โฆษณาในสื่อป้ายบิลบอร์ดป้ายโฆษณาจนเป็นลูกค้าน่ะ สามารถติดหูติดตาในการที่จะรู้แล้วล่ะจนจะทำขับเคลื่อนให้สินค้าดังได้
ค่ะ
ต้องใช้ค่าการตลาดที่สูงมากย้ำว่าก็ต้องบวกเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์เข้าบวกเข้าไปในตัวสินค้ายุคนี้โชคดีมากค่ะทุกคนเป็นเจ้าของช่อง เนี่ยสื่อที่เราเจอกันนี่แหละมาเจอจอมแจมมาเจอครูเดือนมาเจอแบรนด์จินจินบิวตี้ทุกคนมีโทรศัพท์ตั้งเด็กหน่อยสมือก็มีโทรศัพท์เด็กหน่อยนักเรียนไปโรงเรียนพ่อแม่ซื้อโทรศัพท์ให้
ค่ะ ใช่
เออใช่ไหม
ค่ะ
เด็กน้อยก็เล่นโทรศัพท์สมัยใหม่เล่น
เล่นติ๊กต็อก
TikTok ตอนนี้นะคะใครไม่ใครไม่มีโทรศัพท์เป็นเรื่องแปลก แม่นมาเอาแต่ก่อนหน้านี้เวลาจับโทรศัพท์ก้มหน้าก้มตาไอ้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าหยังก่อน
นั่น
อันนั้นสังคมก้มหน้าว่าสั่นเพิ่นว่าคันผู้ใดเล่นโทรศัพท์ไอ้สังคมก้มหน้าอยู่แต่กับโทรศัพท์แต่สมือนี่ผู้ใดบ่มีโทรศัพท์นั่นแหละคุณจะแปลกถ้าคุณยังไม่รู้การตลาดออนไลน์ธุรกิจออนไลน์คุณแปลกมากเออเนาะแมนบ่เอาจำแจมมาบ่สุปราณีมามา
อืม
<laughs> อ่าใครนะ
พี่อ้อย
พี่อ้อยอยู่ที่พลาซ่าเออเดี๋ยวพลาซ่าเจอกันนะคะเออเดี๋ยวพลาซ่าเจอกันเอาฝากแชร์แชร์ลงหน้าเฟซด้วยนะคะพี่อ้อยแชร์ลงหน้าเฟซของตัวเองได้เลยพี่พี่พี่อ้อยอย่าเพิ่งแต่งตัวสวยๆรอนะเดี๋ยวมันสิสวยกว่าครูเดือนบางหันบอกจอมแจมเราดิ
พลาซ่าค่ะ
<laughs> ออกออกซื้อครูเดือนขยายแฟรนไชส์ทุกวันใช่เราได้ช่วยคนกับพี่พรพรพันธ์นะคะพรพันธ์อุมปโคนพี่พรเนี่ยค่ะอ่าตอนนี้อยู่จันทบุรีนี่แหละโลกออนไลน์อยู่จันทบุรีเราก็เห็นกัน
ค่ะ
เป็นสายงานทางจันทบุรี ดูแลทางจังหวัดจันทบุรีจันทบุรีเด้อพี่เดือนสิบอก เขาเอิ้นว่าบ่อเงินบ่อทอง
อืม
เป็นจังหวัดเป็นภาคตะวันออกที่บ่อเงินบ่อทองผลไม้กำลังจะออก
จ้ะ
อืมมีแต่เมืองเศรษฐีเลยทางคุณนะสายภาคตะวันออกนะคะทัก
อืม
เค พี ไอ พรพันธ์อุปโคนได้เลยนะใครที่มีหน้าร้านค่ะเป็นอีกหนึ่งทีมงานอีกหนึ่งในสายงานของครูเดือนที่ดูแลทางท่าทางภาคตะวันออกทั้งหมดพี่พรแชร์ลงหน้าเฟซด้วยนะอ่าพี่พรฝากร้านได้เลยฝากร้านได้เลยจ้า สายงานทางภาคตะวันออกทั้งหมดนะคะทัก เค พี ไอ พรพันธ์เดี๋ยว เค พี ไอ พรพันธ์นะคะเปิดรับหุ้นส่วนแล้วก็ใส่เบอร์โทรตัวเองได้ค่ะทุกคนนะคะอย่าลืมเปิดรับหุ้นส่วนแฟรนไชส์ใครที่มีหน้าร้านเราจะได้ช่วยคนที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของกิจการนะคะเจ้าของร้านเจ้าของกิจการฝากพิกัดแล้วก็ใส่เบอร์โทรได้นะคะยินดีทุกคนเราจะได้ช่วยคนอย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งใครที่มีหน้าร้านนะคะยุคนี้ต้องเอาทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไปทำควบคู่ ถ้าคุณยังไม่เอาออนไลน์ไปทำควบคู่คุณคือ เป็นเต่าอ่ะเออไม่เขาเรียกว่าเอาเบาแบบตรงไงไม่เติบโตก็ตายอ่ะถ้าคุณช้าคือเท่ากับถอยหลังต่อให้อยู่อยู่กับที่นะเพราะโลกเขาหมุนเร็วมากโลกออนไลน์เปลี่ยนทุกวันโลกออนไลน์เปลี่ยนทุกวันทีนี้เวลาคุณจะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์คนที่มีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้านนะคะมาคนที่ทำเอาไหนไหนมือนี้ก็วันหยุดเนาะวันหยุดเทศกาลแบบนี้คนที่มีหน้าร้านต้องได้อยู่หน้าร้านเด้เฝ้าหน้าร้านเด้บอกว่ามองว่าเป็นโอกาสนะ
ค่ะ
นี่แหละช่วงกอบโกยอ่ะช่วงทำเงินนะแต่ครูเดือนเป็นอีกหนึ่งคนนี่แหละที่เป็นเจ้าของร้านเจ้าของกิจการยังมาช่วยสาขาได้นี่คืออีกหนึ่งสาขาอาจารย์สวัสดีค่ะคุณครูของพี่เดือนเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นคุณครูเป็นอาจารย์อยู่ที่อำเภอปทุมรัฐเป็นคุณครูของพี่เดือนนี่แหละ
ค่ะ
อ่าอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ที่กาฬสินธุ์ค่ะอยู่ที่กาฬสินธุ์มาดูแลสาขาแฟรนไชส์อ่าตอนนี้ ยี่สิบห้า สาขา ขยายแฟรนไชส์จินจินบิวตี้นะคะอาจารย์ ทั่วภาคอีสานทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขามาใช้บริการได้เลย และก็มีกาแฟแม่มดนะคะ กาแฟแม่มดไฟเบอร์แม่มดโกโก้แม่มดมีวางจำหน่ายทุกสาขาค่ะ พี่หนิงชาลิสาเจ้าของกิจการร้านเสริมสวยอยู่ที่นนทบุรี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นบอ ถ้าในภาคออฟไลน์เราจะได้กลุ่มลูกค้าในพื้นที่รัศมีไกลๆ
ค่ะ
ใช่ไหมออฟไลน์อ่าแต่ถ้าออนไลน์ใช้การตลาดในภาคของออนไลน์เป็นสื่อโฆษณาดึงดูดลูกค้า และบริษัทก็สามารถส่งสินค้ากันระบบเขาเรียกว่าระบบค่ะส่งของทุกอย่างบริษัทส่งให้หมดแอดมินอยู่ที่บริษัทส่งของแพ็คสินค้าเขาเอ่นว่าเงินกลางอากาศน้องจอมแจมเงินกลางอากาศวันนี้
จ้ะ
ใครต้องการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะคะใครต้องการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใครต้องการสินค้าไปดูแลสุขภาพอ่ะมาเว้าเรื่องกาแฟจากหน่อยน้องจอมแจมถือกาแฟที่บอกว่าหอมอร่อยเมื่อกี้นี่แหละหอมอร่อยรสชาตินี่จอมแจมแก้วแรกนะอ่าแก้แก้วแรกนะจอมแจมบอกว่าหอมอร่อยทานง่ายสารสกัดเกรดพรีเมียมทั้งหมดยี่สิบสองชนิดนะคะเป็นสารสกัดทั้งสมุนไพรไทยสมุนไพรจีนช่วยในเรื่องของเรื่องสายตานะน้องจอมแจมพี่เดือนก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปดูใส่แว่นเนี่ยนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่แว่นหนาเตอะด้วยนะอ่าเพราะว่าด้วยวัยเราคนที่มีสายตาไอสายตายาวอย่างเงี้ยอ่าทีนี้ เวลา อันดับแรกเลยประทับใจตั้งแต่ซองแรกก็คือเรื่องของสายตาต่อมาก็เวลาเรากินกาแฟกินกาแฟกินอาหารเสริมต้องกินทุกมื้อ
ค่ะ
นะพอกินกินสะสมกินไปเรื่อยๆกินพอพอเรากินไปเรื่อยๆนะคะสารสกัดก็จะไปปรับตัวสารสกัดไปปรับฟื้นฟูระบบข้างในนะคะเป็นอาหารเสริมเป็นอาหารเซลล์ทั้งหมดทีนี้ก็จะไปฟื้นฟูปรับสมดุลในระบบของเราก็ตอนนี้อาการอย่างปวดข้อปวดเข่าอย่าง เค พี ไอ ไพเราะเลย เค พี ไอ ไพเราะจากเป็นเป็นต้อเนื้ออ่าแล้วเป็นต้อเนื้อมาตั้งหลายปีหมอนัดจะไปลอกต้อแล้วหลังจากที่กินกาแฟผสมโกโก้อย่างละสามกล่องไม่ได้ไปไม่ไม่ไม่ได้ไปหาหมอลืมทางไปหาหมอท่านประธานบอกว่าดื่มง่ายใช่ดื่มง่ายค่ะอร่อยหอมอร่อยมากๆอ่าหอมอร่อยมากอาจารย์ต่อยราชบุรีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะหอมอร่อยดื่มง่ายเรื่องของปวดข้อปวดเข่าเบาหวานนะคะใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะปวดข้อปวดเข่าไมเกรนเบาหวานโรคบางโรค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 นะคะหลายๆโรคที่แม้แต่หมอเนาะก็ไม่ได้การันตีว่าจะรักษาหายแต่ด้วยสารสกัด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สารสกัดสมุนไพรเกรดพรีเมียมหลายๆตัวรวมกันช่วยเสริมไงช่วยเสริมปรับเอาเป็นแบบว่าดูแลตั้งแต่ระดับ ดี เอ็น เอ หายอ่ะอาการปวดข้อปวดเข่าหายนะคะอ่ะครูกระแตสวัสดีค่ะมาตอนนี้อยู่เชียงใหม่ครูกระแตนะคะอยู่บ้านอยู่ที่ปทุมธานีตอนนี้ก็ไปดูแลสาขาไปขยายสาขาที่จังหวัดเชียงใหม่เห็นหรือยังนี่คือพลังออนไลน์
ค่ะ จ้ะ
พลังออนไลน์ไปเที่ยวด้วยซูมือนี่เขาทำธุรกิจออนไลน์เขาวางในหูบออ่าเที่ยวเรื่องเรื่องเรื่องเที่ยวเรื่องกินเรื่องเที่ยวเป็นเรื่องเดียวกันเงินไหลเข้าบัญชีแบบไม่รู้ไม่ไม่รู้ตัวเพราะว่าใช้นี่แหละใช้โทรศัพท์เครื่องนี้
ค่ะ
สินค้าอยู่ในบริษัทระบบบริหารจัดการหลังบ้านทุกอย่างบริษัทจัดการให้หมดแต่ในเรื่องของใครที่มีหน้าร้านนั่นคือความโชคดีของคุณเอาโอกาสตรงนี้แหละค่ะความโชคดีที่สุดของคนที่มีหน้าร้านเอาการตลาดออนไลน์เอาเทคนิคการตลาดออนไลน์ของบริษัทแม่มดออนไลน์ที่เราเป็นอันดับหนึ่งในโลกของออนไลน์เอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณสำคัญที่สุดค่ะอ่าสำคัญที่สุดนะคะอย่าลืมฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งแบรนด์จินจินบิวตี้นะคะรายใหญ่ของภาคอีสานแลนด์มาร์คภาคอีสานนะคะทั้งหมดทุกสาขาติดตามครูเดือนไว้ได้เลยคุณสามารถมารับสินค้านะคะสินค้าดังสินค้าในกระแสทุกตัวเดินเข้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังนะแล้วก็เพจก็จินจินเป็นภาษาอังกฤษเนาะจินจิน J I N J I N จินจินบิวตี้นะคะคุณสามารถ search ดูผลิตภัณฑ์สินค้าได้ทุกตัวอย่าลืมย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่ค่ะกาแฟที่เราเป็นที่หนึ่งสินค้าคุณภาพมาตรฐาน เอฟ ดี เอ ไหน เอฟ ดี เอ เอาที่พี่เดือนบอกเมื่อกี้นะลูก มาตรฐาน เอฟ ดี เอ อ่ะยื่นเข้ากล้องด้วยเพราะเจ้าของธุรกิจจะเยอะอ่า เอฟ ดี เอ ก็คืออย.จากสหรัฐอเมริกาค่ะอย.จากสหรัฐอเมริกานี่เราต้องไอไอส่งกาแฟค่ะส่งกาแฟตรวจสอบทุกปีนะส่งกาแฟไปตรวจสอบทุกปีในอย.ในประเทศไทยนี่คือผ่านแล้วผ่านเลยแล้วก็ยังไงก็ผ่านฉลุยอยู่แล้วมาตรฐาน เอฟ ดี เอ ตอนนี้สินค้าเรานะคะสินค้ากับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ส่งออก สี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยแล้วก็สูตรเจด้วยนะคะ
ค่ะ
รายละเอียดเพิ่มเติมมาที่มาได้ที่ถ้าใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะจินจินบิวตี้ทุกสาขาถ้าในออนไลน์คุณ search เข้าไปเลยในทุกช่องทาง ไอ จี TikTok นะคะ YouTube ทุกช่องทางคุณจะเจอรีวิวรีวิวทุกรีวิวไม่มีดารามาถือสินค้า แต่เป็นลูกค้าที่ใครได้กินแล้วทำรีวิวขอบคุณพวกเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ย้ำนะคะใครที่มีหน้าร้านต้องการสินค้าที่มีอนาคต ต้องการสินค้าที่มีคุณภาพเอาไปวางในร้านเพื่อเพิ่มยอดขายต้องการทักษะการตลาดกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์กับเทคนิคการตลาดที่อันดับหนึ่งครองแชมป์การตลาดนะคะรางวัลธุรกิจยอดเยี่ยมสองปีซ้อนนะคะรางวัลอ่า World Class Award สองปีซ้อนธุรกิจยอดเยี่ยมผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะการันตีคุณภาพติดตามครูเดือนไว้ใครที่มีหน้าร้านใครที่มีหน้าร้านทักส่วนตัวได้ต้องการเข้ามาหรือใครไม่มีหน้าร้านคนที่ทำงานประจำทำได้ไหมครูได้ขอให้คุณมีโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวเราสอนคอร์สการตลาดออนไลน์ฟรีอันนี้ย้ำนะคะนี่คือจิตตั้งต้นของท่านประธานบริษัทเลยยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งได้การตลาดที่เราส่งต่อออกมาช่วยคนเราช่วยให้ทุกคนทำการตลาดออนไลน์เป็น
ค่ะ
ช่วยให้ทุกคนคือบางทีเรื่องเงินเอาไว้ทีหลังเพราะอะไรถ้าลูกค้าไว้เนื้อเชื่อใจทำให้ทุกคนสามารถช่วยคนในประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสุขภาพดีมีรายได้ได้อาชีพที่ดีๆไปต่อยอดก็เรียกว่ายกระดับคุณภาพชีวิตดีขึ้นนี่คือระบบที่จะเปลี่ยน ระบบของประเทศไทยเปลี่ยนเศรษฐกิจของประเทศได้
ค่ะ
นะคะเชิญชวนทุกคนนะคะเจ้าของร้านเจ้าของกิจการหรือว่าคนทำงานประจำทุกคนที่ต้องการอยากเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเข้ามาเป็นหุ้นส่วนคุณแรกเข้าด้วยการเปิดบินกาแฟหนึ่งลัง เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทโกโก้อีกหนึ่งลัง นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทใช้ต้นทุนแค่ สองหมื่นกับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเข้ามาเป็นหุ้นส่วนเข้ามาเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการและก็เอาธุรกิจของเราไปต่อยอดนะคะเอาทักษะการตลาดของเราไปต่อยอดในธุรกิจของคุณเร็วคือรวยสำคัญที่สุดนะคะเดี๋ยวจะพาเดินชมในร้านนิดนึงป่ะสินค้า ทุกตัวตอนนี้สาขานี้มีสองสาวนะคะอ่ะน้องไอเข้ามาด้วยลูกไอเข้ามาด้วยเอาหน้าสวยๆเข้ามาหน่อย เปิดแมสเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะอัญจลินนี่คือใครนะ สาขาอะไร
อัญญาลิน ปังปังค่ะ
สาขา อ่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหรอเหรอเหรอ อ่าจินจินเรานี่แหละฝากแชร์ด้วยฝากแชร์ด้วยมีอะไรสวยจัง แนะนำอะไรเพิ่มเติมได้ลูก
<laughs>
อ่าอ่าฝากร้านจินจินสาขาบิ๊กซีกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ที่นี่มีทุกอย่างนะคะ สินค้ากระแสสินค้าต่างๆ ที่ลูกค้าต้องการในเน็ตในอะไร ลูกค้าสามารถมาช็อปมาเลือกซื้อได้เลยนะคะ พร้อมให้บริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เก้าโมงถึงอ่ายี่สิบนาฬิกานะคะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ื มน่ารักมากคุณเห็นหรือยังนี่คือนักขายมือทอง
<laughs> ค่ะ
หัวใจของการทำธุรกิจองค์ประกอบการทำธุรกิจก็คือการขายเพราะการขายคือเราได้ช่วยคนคนที่เดินเข้ามาทุกคนหนึ่ง
ค่ะ
ดู สบตาแม่ค้ามั่นใจเลย คุณอยากได้อะไรคะสอบถามได้นะคะเห็นหรือยังพอส่งโยนคำถามบอกว่าสอบถามได้นะคะแสดงว่าพร้อมให้บริการ
ค่ะ
ลูกค้าก็จะสอบถามนั่นคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเดินมาที่นี่รับรองว่าเดินยิ้มออกไปจ่ายตังค์เดินยิ้มออกไปแบบมีความสุข
ค่ะ
มีความสุขมากสังเกตได้ง่ายๆนี่ค่ะการขายก็คือการได้ช่วยคนช่วยให้เขาสวยขึ้นพอสวยขึ้นเขาไปทำอะไรก็มั่นใจ
สวยสวยทุกคน ค่ะ
พอมั่นใจทำงานทุกอย่างก็ออกมาดีจริงไม่จริง
ค่ะค่ะ
นั่นแหละค่ะภูมิใจไหมที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ทุกคนได้สวยขึ้นสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ จะ
สวยจากภายในจากและก็ส่งต่อถึงภายนอก
ค่ะ
ซอยพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาปวดคอปวดเข่านี่เพิ่นหายเลยได้ลูก
<laughs> แมนจ้า <laughs>
เออกินต่อเนื่องเปลี่ยนจากการกินกาแฟที่ไขมันน้ำตาลครีมเทียมผู้เฒ่าบ้านเฮาบัดพ่อเฒ่ามากินในอีหยังกับเบาหวานเนาะบ้านเฮายังกินแต่ข้าวเหนียวอ่ากินเบาหวานเป็นเป็นอ่าปวดแข้งปวดขาแถวกาฬสินธุ์นี่ส่วนมากไม่อ่ามันสำปะหลังมันบ่ลูก
ค่ะ ปวดแข้งปวดขา <laughs> แมนจ้ะ
พืชเศรษฐกิจมันสำปะหลังกับอ้อยมีไหม
ค่ะ
โรงงานน้ำตาลแถวนี้
นี่ค่ะแถวกุชิเป็นโรงงานน้ำตาลใช่ค่ะ
เออน่ะ กุชินารายเออโรงงานน้ำตาลอ้อย
จ้ะ
แล้วโรงงานอ้อยโรงงานน้ำตาลครูเดือนคิดถึงอย่างหูบะปุ๋ย
<laughs> จ้ะ
ปุ๋ยคือสารเคมีนะคะ
แมนค่ะ
สะสมสารเคมีมากี่ปีแล้วแล้วโรงงานยาจีดอยู่แถวนี้ปะ
โรงงานอะไรนะคะ
ยาจีดเส้นยาจีดน่ะอยู่แถวนี้ไหม
ยาสูบยาสูบไม่มีค่ะแถวจ้า
ไม่มีใช่ไหมน่าจะอยู่อำเภอศรีสมเด็จอยู่สมเด็จใช่ไหมลูก
จ้า ใช่ค่ะอยู่ทางนู้นค่ะ
อืมเห็นไหม อย่าลืมนะคะใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเอากาแฟแม่มดของเราไปขับล้างสารพิษออก นะคะแค่เปลี่ยนการกินค่ะเปลี่ยนกิจวัตรเปลี่ยนกาแฟชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนสุขภาพนะคะเปลี่ยนสุขภาพเราได้เงินคืนพร้อมเด้
ค่ะ
ได้เงินเพิ่มขึ้นพร้อมกินกาแฟเป็นเห็นเงินล้านอ่ะเคยได้ยินเพิ่นมาบ่นั่นล่ะยางเข้ามาสอบถามได้ถ้าใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็เดินเข้ามาสอบถามที่จินจินบิวตี้หรือว่าทางออนไลน์เจอไลน์นี้จากคนที่แชร์ออกไปก็ทักส่วนตัวครูเดือนได้นะคะยินดีให้คำตอบทุกๆคำถามนะคะเดี๋ยวพาเดินชมในร้านนิดนึงโอเคสวยทุกคนดูมีเสน่ห์เหลือเกินคุณนุชณัชพัก
ค่ะ <laughs> ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าของร้านเสริมสวยอยู่ที่ปทุมธานีรังสิตสวยมากคนนี้เนี่ยทักได้นะคุณนุชฝากเบอร์โทรด้วยนะคุณนุชฝากเบอร์โทรด้วยทุกคนจะได้เป็นเพื่อนซึ่งกันและกันสาวณัชพักคุณนุชไลฟ์ทุกวันสวยสวยมากคนนี้แล้วในเรื่องของเขาจะพามาอ่าเนี่ยปั้นหน้าปั้นอุ้ยติดตามได้เนี่ยเนี่ยณัชพักคุณนุชใส่เบอร์โทรแล้วก็เดี๋ยวทักทายทุกคนได้นะคะโอเคเดี๋ยวพาเดินรอบในร้านนิดนึงอย่าลืมเจ้าของร้านเจ้าของกิจการนะคะเอาการตลาดออนไลน์เอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณเร็วที่สุดใครไม่ปรับตัวในยุคนี้ถือว่ารอดยากแต่ความโชคดีก็คือคุณได้เจอไลฟ์ครูเดือนในวันนี้ค่ะจากมีคนที่แชร์ออกไปอย่าชะล่าใจนะคะสถานการณ์โควิดเข้ามารอบที่สามอะไรจะเกิดขึ้นหลายพื้นที่โดนล็อกดาวน์ไปแล้วนะคะใครจะรู้แม้แต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> คือเข้ามาได้นะแต่ไม่รู้ว่าจะออกไปตอนไหนไม่มีใครคาดเดาได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอครูเดือนในไลฟ์ต่อไปคุณจะไม่พลาดโอกาสดีๆแต่ถ้าไม่อยากคือรู้ว่ายุคนี้เร็วคือรวยตัดสินใจให้เร็วที่สุดนะคะ สองหมื่น กับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรับสินค้าไปหนึ่งร้อยกล่องเราคุณจะได้เรียนรู้คอร์สการตลาดออนไลน์แบบฟรีๆแบบจับมือทำจับมือเรียนจับมือสอนแล้วเอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณหรือแม้แต่คุณไม่มีสินค้านะคะระบบบริหารจัดการหลังบ้านทุกอย่างเรามีสินค้าให้โดยที่คุณไม่ต้องต้องสต็อกนะคะไม่ต้องย้ำนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งของเองคนทำงานประจำคนที่เป็นแม่บ้านน่ะคนที่เป็นแม่บ้านนะคะเออยิ่งทำง่ายหมดยุคที่จะไปรอแบมือขอเงินกับสามีแล้วค่ะใช้ศักยภาพที่คุณมีอยู่เอามาสร้างเงินในโลกออนไลน์ เอาศักยภาพของคุณนี่คือโอกาสเอามาสร้างเงิน ในโลกออนไลน์ เพราะโลกออนไลน์เงินในอากาศสร้างมหาเศรษฐีหน้าใหม่เร็วมาก เปลี่ยนคนธรรมดากลายเป็นมหาเศรษฐีได้เร็วที่สุดก็อยู่ในโลกออนไลน์ นี่คือบอกไว้เลยว่าโลกออนไลน์นี่คืออาชีพที่มหัศจรรย์ที่สุดสำคัญอยู่ที่ว่าใครคนนั้นคนไหนปรับตัวก่อน รู้ก่อนทำก่อนลงมือทำก่อนสำคัญที่สุดไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ ทักส่วนตัวครูเดือนมาแล้วคุณจะไม่พลาดไลฟ์ดีๆ ถ้าเจอโอกาสที่บอกว่านี่คือทางลัดจริงๆ ทักมานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วเจอครูเดือนอีกสัก ในอยู่ที่พลาซ่าใช่ไหมลูก อยู่ที่พลาซ่ากาฬสินธุ์เช่นกัน ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เดินเข้ามาเลยทุกสาขาของแบรนด์จินจินบิวตี้แลนด์มาร์คภาคอีสานรายใหญ่นะคะ หรือทางภาคของออนไลน์นะคะ ทุกคนปักหมุดฝากพิกัดฝากร้านทั้งดูสดและก็ดูย้อนหลังฝากร้านได้เลยครูเดือนยินดีต้อนรับนะคะ แล้วทีมงานครูเดือนอยู่ทั่วประเทศจะลงพื้นที่ไปช่วยต่อยอดในธุรกิจของคุณโชคดีสวัสดีค่ะ